สวัสดีครับ วันนี้ผมได้เหรียญ22มาให้ชมนะ ตะกรุด เป็นตะกรุดดอกกลางนะครับ สภาพหิ่งๆเลย นี่ครับ สภาพหิ่งๆ อันนี้ปิดแล้วนะครับ เตรียมพร้อมส่ง เนี่ยเหรียญ หิ่งเกาะเดิม ดำปี เตรียมส่งให้สายตรงแล้วครับ เพราะไม่ได้ช่วงนี้ไม่ได้มีเวลามาให้ลงให้ชมเลย ไม่ค่อยมี อะไรมาให้ชม ในเหรียญนี้เปลี่ยนกรอบใหม่นะครับ ตอนแรกว่าจะออกแล้ว พอดูไปดูมาเหรียญสวย แล้วก็คิดว่านานๆจะได้เจอเหรียญสวยๆเอ้าเรียบเก็บไว้พึ่งบารมีหลวงปู่ดีกว่า เป็นปี45นะครับ หลังประเทศไทย สังเกตดีๆ จะเหมือนเหรียญหลวงปู่สวงที่แพง แต่เหรียญยังไม่แพงนะครับ เราก็พอมี เราก็ เก็บไว้ เนี่ย อันนี้ได้เม็ดดุมมาให้ชม เม็ดดุมปี49นะครับ อันนี้เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงสร้างประมาณ 3,500 เหรียญ เนี่ย เป็นยังไง สวย น่ารัก ดูมือผมไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะครับ มือคนทำงาน <laughs> เนี่ยครับ เป็นเนื้อทองแดง ถ้าทองฝาบาทน่าจะสร้างประมาณ 6,000 มั้ง ถามพี่ชายมา นี่ครับไปชม อันนี้ก็คนจองครับ ยังไม่ได้เอาไปส่งแกเลย นี่ครับ ก็เอานำเสนอ22ให้ชมแล้วกันวันนี้ ลองสังเกตอะไรมากครับ ถ้ามีก็อย่าลืมครับ ทักมาทางเฟซ หมีรังสรรค์แสวงมีไลน์ผมก็มีนะครับ เบอร์โทร 0843243368 โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ต้องการขายตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัว หรือต้องการได้ตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวก็ทักมาแล้วกัน แบ่งบูชาได้ครับ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ